สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้เจ้าสมอเงินครับปีกนก ของเราก็ มาตักดินเป็นเที่ยวแรกครับผม มาอยู่กับทีมงานโทรหนึ่งครับผม ทีมงานโทรหนึ่งดำสวยๆใจรักครับ ทีมงานเสียตินนะครับ เอาเดี๋ยว จะลองขับดูลองบรรทุกดูครับว่า เจ้าสมอคันนี้นี่ จะสุดจัดขนาดไหนครับผม ก็ น่าจะบรรทุก เต็มกระบะครับ บรรทุกเต็มอัตราครับคันนี้ นี่ครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆฝากกดติดตามกันที่ช่อง YouTube กันด้วยครับ วันนี้เสี่ยนุ้ยเป็นคนควบคุมนะ เจ้าสิงห์ไฮเทคคันนี้ครับ ก็บรรทุก เกิน 5 คิวครับ ตามที่กำหนดไว้ครับ เรียกว่าแบก น้ำหนักให้ได้ เอาหน้าดินล้วนๆครับไม่มี สิ่งเจือปนใดๆครับ เพราะว่า เป็น กฎระเบียบของทาง โอ้ คนขับนี่ตักไม่ค่อยเต็มบุ้งกีเท่าไหร่ มือจะเป็นมือใหม่ครับมือใหม่ ทีมงานก็นี่ครับสองคัน น้องนนท์ก็มาครับ อยู่นี่แหละครับ โอ้ ล้นกระบะครับล้นกระบะ เพียง โอ้ เอาหนักขนาดนี้เลยบอก โอเคครับ โอเคยัง โอ้ เอาเต็มเลยบอกโอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งดูครับว่า จะออกตัวได้ไหมนะ โอ้ เอาเกียร์หนึ่งก่อน โอ้ โอ้เบาว่ะเบาครับ ไปได้ครับ โอ้สุดยอด แรงเหลือๆครับผม เกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่ง ไม่ได้ลองเกียร์สองดูนะ เพราะว่า บริเวณพื้นที่ ตรงนี้ก็ เป็นนา เพราะว่าวิ่งเกียร์สองก็กลัว รถมันกระโดดนะครับ ไปได้ครับผมแรงเหลือๆครับ195โอ้แบกน้ำหนักได้อยู่นะ วันนี้นี่ทำงานวันแรกครับ น้ำมันเต็มถัง ก็ต่อครับนี่ วิ่งปกติครับผมเครื่องแรงอยู่ครับ ไม่มีโหลดไม่มีอะไรเลย เหยียบตามมือเลยครับ สุดยอดครับผม อ่ะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ ชาว YouTube ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ